เรื่องจริงผ่านจอ
กิจกรรมคนเรื่องจริงขออาสาในวันนี้นะคะ เราจะไปเรียนรู้ประมงพื้นบ้านของหมู่บ้านชายทะเลอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ เราจะไปศึกษาชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้าน และดูว่าพวกเขาสามารถดำรงรักษาอาชีพของบรรพบุรุษให้สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันได้อย่างไร ทั้งๆที่มีความเจริญแวดล้อมอยู่ และที่สำคัญ เราจะไปดูว่าเหล่าอาสาทำประโยชน์อะไรบ้างให้กับสิ่งแวดล้อม ไปติดตามชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
นำเสนอเรื่องจริงโดยแปรงสีฟันซิสเทมมา โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์ หมูไก่ไข่เบทาโกร คนเรื่องจริงขออาสา มุ่งหน้าสู่จังหวัดชลบุรีอำเภอบางละมุง เราจะพาเหล่าอาสาไปเรียนรู้วิถีชาวประมงของกลุ่มประมงต้นแบบเทศบาลบางละมุง ชุมชนเล็กๆ ชายฝั่งทะเล ตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างเมืองพัทยาและท่าเรือแหลมฉบัง พวกเขาได้จัดตั้งกลุ่มขึ้นมา เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนสัตว์น้ำพร้อมกับขยายพันธุ์สัตว์น้ำที่เป็นสัตว์เศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นปูไข่นอกกระดอง แม่พันธุ์กุ้งแชบ๊วย แล้วก็หอยหวานครับเหล่าอาสาก็พร้อมเต็มที่กับกิจกรรมครั้งนี้ สิ่งที่อาสาต้องทำในวันนี้ก็มีทั้งปล่อยปูไข่นอกกระดอง การปล่อยซังลงสู่ทะเล ซึ่งซังก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อให้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเล ไม่ว่าจะเป็นปลาเล็กปลาน้อย หรือสัตว์อื่นๆ เพื่อสร้างความสมดุลของระบบนิเวศทางทะเล
ที่ว่ามันเหลือแค่เจ็ดกิโลใช่ไหมครับจากจากไอ้ท่าเรือแหลมฉบังมาหัวนี้มันก็เหลือแค่เจ็ดกิโลมันคล้ายๆว่าทรัพยากรบ้านเรามันเริ่มร่อยหรอถ้าตราบใดถ้าเราไม่ทำคืนสู่ธรรมชาติเนี่ยมันหมดแน่ เราถึงต้องมีธนาคารปูไข่นอกกระดองตอนนี้ทรัพยากรในการที่ออกหุ่นกุ้งตอนนี้หน้าหุ่นกุ้งที่ออกกันเนี่ยชาวบ้านได้ตลอดครับ สิบโลยี่สิบโลได้กันตลอดได้มาตลอดเลยตอนนี้
แล้วก็ถึงเวลาปฏิบัติงานจริง ดูเหมือนว่าสภาพอากาศจะไม่เป็นใจให้กับเหล่าอาสาสักเท่าไหร่ครับ แต่ทุกคนก็สู้ พร้อมออกจากฝั่ง ท้าคลื่นทะเลกันอย่างเต็มที่ เพื่อจุดประสงค์ที่ทุกคนตั้งใจคือ เรียนรู้วิถีชาวประมง คืนความอุดมสมบูรณ์สู่ท้องทะเล และอนุรักษ์วิถีประมงนี้ให้สืบต่อไปอย่างมีคุณค่าครับ
เอาเลยปล่อยเลย อ้าวโยนไปเลย
หย่อนสายไปหย่อนไป สายหย่อนไปสายหย่อนไป
จากที่เขาเป็นศูนย์ประมงธรรมดาเนี่ยนะครับ แล้วเขาก็มีวิถีชีวิตของเขา เราก็เข้ามาพูดคุยกับเขา แล้วก็เข้ามาพัฒนาเรื่องท่องเที่ยวชุมชนกับเขา พยายามที่จะให้เขารักษาวิถีชีวิตเขาไว้นะครับ มีคนเข้ามาร่วมทำ ซี เอส อาร์ กับทะเลบ้างนะครับ มาการปล่อยปะการังมาปล่อยปูนะครับ มา ส่งเสริมเรื่องพันธุ์ปูนะครับ พันธุ์ปลา ก็อยากเชิญชวนนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ หรือว่านักศึกษาหรือผู้ที่ให้ความสนใจกับเรื่องวิถีชีวิตชุมชนเนี่ยอยากให้มาแวะเยี่ยมชมชุมชนบางละมุงครับ เพราะว่าที่นี่มีอะไรให้คุณเที่ยวมากกว่าที่คุณคิดครับ
คนเรื่องจริงขออาสา รักโลกกับโตโยต้า
ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำรงชีวิตนะคะ และเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมที่น่ายกย่องเลยทีเดียวค่ะสำหรับกิจกรรมคนเรื่องจริงขออาสาในครั้งหน้าจะเป็นที่ไหน และมีกิจกรรมอะไรดีๆ ห้ามพลาดเลยนะคะ